ค่ะวันนี้ได้อยู่ที่วัด
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดที่ไหนเอ่ย เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่สวนพุทธเมืองสวรรค์แดนนรกณ วัดแสนสุขบางแสน ขณะนี้เราได้เข้ามาอยู่ในวัด แล้ว อุ้ย มีอะไรมั่งเนี่ย
งู
มีงูด้วย
ดูข้างหน้าที
ดูข้างหน้าดูข้างหน้าสิ แล้วเราจะต้องยังไงเอ่ย เดี๋ยวเรามาพบกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าแดนนรก โอ้ แดนนรกเรามีเจ้าบ็อก เจ้าบ็อกบิ๊ก แล้วเราก็เจออะไร แดนนรกเราเจออะไร
โจ
สิงโตฟันมันแหลมไหมจับดิ
โอ้โหเลยตัวเรียก
เอ็
ว่าจับดิ แ
ม
สิงโต
หลมไป เรากำลังเดินเข้าไปสู่ ดินแดนนรก ทางนี้คืออะไร
เขาเรียก
พระพุทธรูป
พระประจำวันเกิด
เอ้ยมา
ถ้าอย่างวันอังคารนะก็คือพระนอน ตัวเองเกิดวันไหน
เกิด วันจันทร์
วันจันทร์ก็คือพระยืน
ทำไมมีที่เหลือเหยียบน่ะ
ใช่ครับ
ที่หยอดเหรียญก็เป็นของคนพุทธเขา
ที่ เป็นแบบเหมือนพระบุญ
วัววัว
วัว
วัววัว
ก็จะรวมๆ
อุ้ย เจ้าบอกตัวใหญ่
ขนลุกเลย
เจ้าบอกตัวใหญ่
หนูลูก
โอ้ เจ้าควาย เจ้าวัว เจ้าควาย
ไปด้วยอ่ะ มีควายดำด้วย
ไปดูตรงนู้นสิลูกนู่น
ไม่ดำ ไม่เคยมา
เดินดีๆระวังล้มลูก เดินเข้าไปนะครับ แล้วขวามือเราจะเจอกับอะไรครับ
เฮ้ย
โอ้โห เจอกับอะไรครับ
สวนสัตว์
สวนสัตว์
ใจแอน
ใจแอน เราจะเจอกับน้องกวาง หมู่สัตว์มากมาย แล้วเราก็ใจแอนไหนคนไหนใจแอน
นี่ไงใจแอน
ลาลาลาแดน่า
นี่ไง
<laughs> เฮ้ย
และนู้นอะไรลูก
ว่าตัวอะไรมันนอนอยู่น่ะ มันขี้เกียจเหมือนใครวะน่ะมันนอนอยู่น่ะ
ลิงไง
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ลิงไง
ใช่ไหม
ใช่
ลิงมันทำอะไรอยู่
ลิงน้อยกินกล้วยไง
แกกินกล้วยอยู่เหรอ เจ้าลิง
ลิง ถ่ายรูปไปด้วยได้ไหม
เอาวาไปอยู่ใกล้ลิงไป เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้
เขาถ่ายรูปตีได้ไหมเพราะว่า
ได้ได้ได้ อ่ะมองหน้าแม่ มองหน้าแม่ มองหน้าแม่ มองหน้า มองหน้าแม่ด้วย
นี่ไง
โอเค โอ้ นี่เจ้าแพะ ทำไมแพะสีนี้อะ
แล้วแต่จินตนาการ หรือว่าแพะและไก่ก็สีฟ้าเนี่ย
แล้วตอนนี้
แพะก็สี
ผมดูดิมีกวาง
เราก็เดินต่อไปข้างหน้าครับ เดินต่อไปข้างหน้า
กวางเนี่ย
เราก็จะเจอเหล่า
เต่าสัตว์
ไม่ใช่สัตว์ครับลูก
สัตว์
อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนแบบ นางในวรรณคดีหรือเปล่า
ใช่บ้านนั้น
มีธนูด้วย
เนี่ยอย่างนี้ตีคืออย่างนี้ตีขอได้
ไม่ขอ ม้า แล้วคนนี้เขาทำอะไรเนี่ย
ก็แสดงมันเป็นพระพุทธเจ้าตอน
อุ้ยมีคนตายอยู่ด้วยมาเห็นไหมนะ
อันนี้เขาว่า
เห็นกระดูกที่พื้นไหม
อันนี้ตอน
เนี่ยกระดูกที่พื้นเนี่ย
พระพุทธเจ้าเขาไอ้นี่
นี่ไงฉันได้ตายไง
แค่เดะตาย เดินดีๆลูก
ก็ตอนอันนี้ตอนห
ของน้
ตอนนี้
นีมาบวชหนีที่จะมาบวชแล้วอันนี้ก็ตอนมาโก
ำ ด้วย
อ๋อ
สังเวช
เป็นต้นกำเนิดงั้นน่ะนะ
ใช่ คล้ายๆ
โอ้ช้าง
อ้าว แล้วทำไมมาอยู่แดนนรกอะ
อันนี้เป็นแดนเป็นยังนู่นนรกอยู่ข้างหลังอันนี้เป็นสวรรค์
อ๋อ
ก็เริ่มมีมารมาผจญ
ฮะ จระเข้เหรอลูก
ใช่
นี่ไงตัวเข้ อะไรนะนี่ไงตัวเข้
จระเข้
ดูข้างบนดิครับ
ขี่ช้างด้วย โอ้โห ทำไมคนนั้นมีมือหลายมือเลยล่ะ
เอ้ามันคือยักษ์ไง
เขาเรียกยักษ์ทศกัณฐ์หรือเปล่า
ยักษ์ทศกัณฐ์เหรอ
ก็ช้างก็สกัน
มีมือหลายมือก็ดีนะ มือนึงเอาไว้ทำการบ้าน มือนึงไว้ ระบายสี อีกมือนึงก็ไว้กินขนม นะ
อ่าฮะตอนนี้มีช้างต้นกล้วยด้วย
เออมีช้างก้านกล้วยด้วย
มีช้างโอ้
อันนี้เขาเรียกชนะมาร
วิวาดูฝั่งนี้ดิ
เขาก็จะมีเข็มกรอบไปเข็มมาที่ตู้
นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ ชนะมาร
อันนี้ชนะมารชนะมารแล้ว
ข้าเลยถึงชาติ
เฮ้ยดูดิ อัควาบอกสวนสัตว์
นี่ไง ดูดิมีลิงด้วยเต่าด้วยนกด้วยกระต่ายด้วยนกด้วย
อืม
แล้วนี่ก็ตรัสรู้แล้ว
ก็ม้าตัวเล็กด้วยก็สิงโตด้วยก็ ดูดิมีกวางด้วย
พอตรัสรู้
วันฮะ
เสร็จก็ลงมาโปรด
โปรดอะไรคะ
ก็โปรดญาติโยมอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอ้ดูดิตัวแข็งเลย
ก็เป็นวันออกพรรษาเงี้ย
อ๋อ
ก็ตักบาตร อะไรประมาณนี้
โอ้มาตัวนี้ดิ
อันนี้โปรดพระอานนท์
สวย ตัวนี้ดิสวย
ลงมาจากสวรรค์
สวย ลงมาจากสวรรค์นะครับ
หมดแล้วตัวนี้หมด
นี่นะครับ เรามีพ่อจ๋าเป็นคนพากย์นะครับ ขณะนี้เรากำลังเข้าสู่แดนนรก แล้วนะครับทุกคน น้องอัควา อุ้ย ไม่จักขนลุกไปหมดแล้วอะ
โอ้ยไม่สวยเลย
ว่าขนลุกไหม
ดูข้างหน้าครับ
โอ้โห ดูข้างหน้าครับ ข้างหน้าคืออะไรครับเนี่ย
ปี
อุ้ย เป็นผีทั้งนั้นเลยอะลูกจ๋า
ตัวใหญ่นะ
ไม่จักกลัวนะ
มีทูบไปเข้า
ผีเปรตอะ
เขามา
หุยผีเปรตมีผู้หญิงผู้ชายด้วยอะ อุ้ยกลัวว่ะทำไงดีวะ
อะไรแม่
มันน่ากลัวนะ หูนี่คือกระทะทองแดงนี่นะถ้าใครทำไม่ดีเนี่ยก็จะตกกระทะทองแดงแบบนี้เลยนี่ กระทะทองแดงเลย แล้วในกระทะทองแดงก็จะมีแบบ
กระดูกด้วย
มีน้ำเดือดลาวา มีพริกวะเนี่ยมีพริกวะเนี่ย
มีแค่น้าด่า
นี่คือกระทะทองแดงนู่นคือเปรตนะครับดูนี่นี่อัควารู้ไหมถ้าเราโกหกพ่อแม่นะพูดไม่เพราะนะลิ้นเราก็จะยาวเลย ขาเราก็จะยาวอย่างนั้นนะ
เนี่ย
แล้วดูนี่ดิ
เห็นไหม
ก็จะกลายเป็นสัตว์ประหลาดหมดเลย
ดูหัว ดูหัวเขา ใครเขากินหมู
เป็นสัตว์ประหลาดหมดเลย
เขากินหมูหัวเขากลายเป็น
เนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดทั้งหมด
โอ้ ถ้าเป็นนกด้วยเหรอเนี่ย เป็นหนูด้วย
เป็นทุกตัวเลยนะเนี่ย
กวางด้วย เออ โอ้ก็เจอไว้เป็นหัว เยอะเยอะ โอ้เหมือนมี
ดูยมทูต มัจจุราช
ว้าย
มัจจุราชตัดสินพิพากษา
ว้าย ว้าย
เจ้าไปทำอะไรผิดมา
โอ้ตรงนี้มันยาวอะเต่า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 มัน
ฮะ ไหนเต่า
ดูนี่ไงเต่า เต่าทองแดง
กลายไปเป็นเต่าเลยแสดงว่าคนนี้เขากินเต่าหรือเปล่า เขาเอาเต่ามากินหรือเปล่า
ดูดิ
เขาก็เลยกลายเป็นเต่าอ่ะ
นี่ไงมีชื่อตัวนี้ด้วย โอ้เริ่มยาว
โอ้ย
ดูดิมันมี
ทำไมคุณเล็บยาวขนาดนี้ครับ
ป้ายชื่อตัวนี้ด้วยมันเคยมีป้ายชื่อตัวนี้ด้วย
ว่าจับมือมันดิ โอ้ยมือใหญ่มากเลย
แล้วกินอะไรกลายเป็นพญานาค
โอ้ยโอ้โหเห็นขมมันเลยนะ
กิน
เสือ11ตัวเลย
โอ้ยเยอะ
ยาดอง
พญานาค โอ้เป็นนก
โอ้ดูดิ
บุคคลผู้ อะไรวะเนี่ย
แย่
แย่ให้ผู้อื่นทะเลาะกัน
ดูดิ
เป็นเป็ดเป็ด
เป็ดเป็ด เปรตเป็ด โหมีพญานาคด้วย
พญานาค
อะไร
โห
โอ้
ผู้รับจ้างวางเพลิง
ว่างงู หัวงูด้วย
โหดูด้านหลังของเป็ดดิ โหย ขาลูก
นะครับ
ครับ
หัวงู
หัวงูเดี๋ยวแม่ต้องไปอ่านแล้วแหละหัวมีหัวกุ้งด้วยนะ
เขาเรียกว่าหนู
หัวงูนะครับ หัวงูคือ
หลอกลวงผู้อื่น
บุคคลผู้หลอกลวงผู้อื่น
ดูดิ
เป็ดหัวงู
อะไรอยู่ข้างหลังเธอ
ลิ้นสองแฉก กุ้งมีกุ้งด้วยนะครับ โหแล้วด้านหลังเราคืออะไรอ่ะ
กาเนี่ยกากินไส้เลย
โอ้โห ด้านหลังนี้ก็คือจะแบบ น่ากลัว
เออ
น่ากลัวไหมครับลูก
ถ้าเขาต่อสู้คนร้ายไง
อุ้ยมดยังตอมอยู่เลยอ่ะ
ฮะ
อีกากินไส้เลยอ่ะ
ผู้ประพฤติผิดศีลข้อห้า
ตอนนี้เขาก็หันไปอยู่
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ปกติเขาตอนนี้เขาหันไป
ตายแล้ว
หมาเอง
อย่างนั้นเราก็โดนแล้วสิวะเราก็ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตลอดอ่ะ
ฆ่าไง
โหดูนู้นดิวะ อุ้ยดูเขาเลื่อยคนนะดูเขาเลื่อยคนดิเห็นไหม
เขาเชื่อตัวเอง
เลื่อยคนเนี่ยดูดิ
นะคะดูดิ
ไหน
แต่เขาใช้ เลย เอาไว้
เขาใช้แบบ
ไก่ดิ
สับพุงเลยอ่ะ สับพุงเลยนะ แล้วนี่เลื่อยท้องคนเลยอ่ะ เลื่อยท้องคน
ลักขโมย ประพฤติผิดศีลข้อห้า
โหโดนเลื่อยท้องเลยอ่ะใจร้ายนะ
ผมมาดูเลย ดูดิ
หืม
ต้องไป
ทำไมอ่ะ
ฆ่าสามี
โทษฆ่าสามี
ตรงนี้
ผรุสวาทด่าว่าทั้งที่ผัวดีดังบิดา
โห
มาจ๋ามาดูตรงนี้
ใครคนคิด
มาดูตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้อ่ะตรงเนี้ย
อันนี้เขาประพฤติผิดในกามลูก
พอดีมีหมาด้วยนะ
นี่คือต้นงิ้วครับ
ใช่เขามีกายข้างบนคอย แล้วก็มีข้างล่างก็มีหมาป่า
มีต้นไม้แหลมๆนะครับ นี่เขาเรียกว่าต้นงิ้วครับ
ดูดีแหลม
ผู้ชายไปเป็นชู้กับคนผู้หญิงคนอื่นผู้หญิงไม่เป็นชู้กับคนอื่นเขาก็จะมาตกนรกเขาก็จะปีนต้นงิ้ว
โอ้ มาดูดิ ดูดิเขาใช้มีดอะไร
เรื่อยครับไม่ใช่มีด
ด้วยเขาด้วย
ใช่ เรื่อย
นี่อะไรอะครับ น่ากลัวครับ บุคคลไม่มีจิตเมตตาให้ทานผู้อื่น โอ้
พ่อป๋าพ่อจ๋าพาไปดู ว่าเวลาที่เราโกหกพ่อแม่โกหก คนคุณครูเนี่ยเขาจะเป็นแบบเนี้ยเห็นปะ
ไหนครับ
เนี่ย เขาจะโดนดึงลิ้นเนี่ยเวลาที่โดนพูดโกหกนะพูดโกหกนะ
พูดโกหกก็ไม่ได้นะครับลูกรู้ไหมลูก
อู้จบแล้วดูดีทางจบ ดีทางจบแล้ว
นี่ อันนี้เขาทำอะไรกันต่อเนี่ย
ดูดิเขาโดนดึงลิ้นด้วย
โอ้กระทะทองแดง
ใช่โดนดึงลิ้น
กระทะทองแดง
คนพาลไม่ควรเป็นผู้นำ
ดูดิ ก็ได้ไงไม่ขวา
แล้วพอนี้เขาใกล้จะหมดโทษเขาแล้ว
ดูดิ โอ้
หมดโทษแล้วเขาก็จะไปฟังพระเขาเรียกพระอะไรก็จำไม่ได้
นี่เขาทำอะไรกันอะวะ โดนกินน้ำเดือดๆเลยนะวะ
ต้องไปอ่านที่หน้าตู้
โดนกินน้ำเดือดๆ
อันนี้เขาเป็นพระอะไรเนี่ย พระพุทธเจ้าปางไหนก็ไม่รู้
นี่คืออะไรโดนตัดมือด้วยเนี่ยวะ
ผู้ก่อกรรมทำเข็ญวิ่งราวลักขโมย
ใครขโมยของก็จะถูกตัดมืออย่างนี้นะ
ใช่ครับ
ถ้าเราไปขโมยของคนอื่นนี่ เราก็จะต้องโดนตัดมืออย่างนี้
ก็นี่แหละถ้าเราทำดี ถ้าเราทำดีเราก็จะได้ขึ้นสวรรค์ ไปหาช้อนเดือนช้อนดาวสอยเดือนสอยดาวเลยนะ
อันนี้คือ
อันนี้ฟังธรรมนะ
ฟังธรรมแล้ว
พระพันนนท์เฮ้ยพระมาลัยคุณอะ
คือโดนลงโทษเรียบร้อยแล้ว
ใช่
หมดโทษใช่ไหม
ยังไม่แน่ใจว่าหมดโทษไหมแต่เหมือนว่ามาฟังธรรม อันนี้จำไม่ได้ไม่รู้
หมดโทษแล้ว
แต่ถ้าเราทำดีเราจะได้เป็นนี่
อันนี้ เราก็จะไปขึ้นสวรรค์กันแล้ววะ
ไม่อันนี้เขาทำดี
ไม่ใช่ว่า
อ๋อเขาทำดีได้ขึ้นสวรรค์
โอ้
ถ้าทำดีได้ขึ้นสวรรค์ก็จะไปสอยเดือนสอยดาว
ใช่ไหม
ก็จะได้แต่งตัวสวยๆ อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ยโดนบีบไส้เนี่ยโดนบีบคอ
โอ้ยอันนี้เราไปทำอะไรผิดเนี่ย ทำไมเราโดนทำอย่างนี้อ่ะ
โทษของการรีดลูกกินยาฆ่าลูก ทำแท้ง
อ๋อ ทำแท้ง อุ้ย
โอ้ยตาด้วย
ฮะ
แม่จ๋าเสียวเลย แม่จ๋าก็ไม่ก็จะเป็นเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ว่าไม่เสียวนะ
แม่จ๋าก็จะมีเรื่องนี้
แล้วก็นี่โดนแทงข้างหลัง
ทะลุถึงหัวใจ
ข้างหลังไง
หรือเปล่า
ข้างหลังไง
โทษของการหักหลังเพื่อนร่วมงาน
แทงข้างหลัง โอ้โห นี่
นี่โดนใจแม่เลย
แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจเลยนี่
นี่โดนใจแม่เลยแม่ก็ถ่ายรูปนี้เลย
นี่
ด้วยอันนี้ด้วย
หักหลังเพื่อนร่วมงาน
เออ อะไรเรื่อง
นี่คืออะไรคะ
อะไรจิกตาจิกตา
แอบดู
ที่ตาคน
โทษของการหลอกลวงต้มตุ๋นฉ้อโกงแบล็กเมล เฮ้ยสมัยก่อนมีแบล็กเมลด้วยเหรอ
แล้วก็ไอ้รูๆนี่คืออะไร
ใช่ครับ
คือให้จ่ายบริจาคเงินเหรอ
ใช่ใช่ไปบอกกันได้
อ๋อ
เออรู้ไม่ตู้ละ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้ของโทษของการ ผิดประเวณี ทำเราฆ่าปิดปาก
อ๋อ
ปิดปากบ้าอะไรดิเขามีไม้ด้วยเขา
เออ
โอ้โห
แทง ตูตะหาก
อันนี้ก็เป็นดินแดน
แทงขา
อันนี้
นรกภูมินะครับ
โอ้แต่ตัว
น่ากลัวสุดเลย
อันนี้ก็เป็นต้นงิ้ว
เลย
ต้นงิ้ว
ดูข้างล่างมีกระดูกด้วยนะ
ต้นงิ้วดูดิ
ไม่ใช่แล้วผ่าไปแล้วอ่ะต้นงิ้วอ่ะต้นงิ้วผ่าไปแล้ว
มีโครงกระดูกด้วย เดี๋ยวเราไปพบกันที่ดินแดนสวรรค์โอเคไหม โอเคไหม
นี่ อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลย
อ๋อนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลยครับ อันนี้ทำอะไรครับ ดาบผัว อุ้ยตายแล้ว
จับหัว จับอะไรเป็นหัว
<laughs> โอ้โห ดูเปรตนะครับ เราส่งท้ายคลิป นรกด้วยเปรต2ตัว แล้วเราไปพบกันที่ดินแดนสวรรค์ครับ
แม่ยังไม่ถึง
ตอนนี้เรากำลังจะไปให้ อาหารปลา
ฉัน10 บาท
เออ10 บาท ไป let's go
ฉัน
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ดินแดนสวรรค์ นี่ใช่ไหมครับ โอ้โห นั่นด้านหลังคือเหล่าเทพเหรอ
โอ้ก็แบบ
เหล่าเทพยดาขี่หนู ขี่วัว
เป็นปีเกิด
อ๋อ
ชวดฉลูขานเถาะ
วูอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ สัตว์ทั้งหลายรูปปั้นนะ ด้านในนี่คืออะไรอ่ะ
ไอ้ไข่
อ๋อ มีอุลตร้าแมนด้วย
เอามาถวายเอามาถวาย
นี่นก เราจะเดินไปทางไหนคะศักดิ์ชัย
นี่ค่ะ
หนูมานี่ลูก
เขาไปดูกำลังดูม้านิลมังกร เป็นยักษ์ รู้จักไหมพระอภัยมณี
มาทางนี้ครับ
ดูตรงนี้ดิ
มาทางนี้ มาทางนี้
ทางนี้
ทางนั้นทางตันนะ
นี่เนี่ยผมมา
ต้องมาทางนี้ลูก
นี่ไง
อันนี้คือสุดสาครสิ
ดูตาก้อน
สุดสาคร พระอภัยมณี นี่นางยักษ์
ไม่ใช่ม้าน้ำ
นางยักษ์
ม้านะคะ
นางยักษ์ ขโมขี่
นี่
เสื้อสมุทร
มานินมังกร สุดสาครก็ขี่ นี่นะครับ มีฤาษีด้วย
นางเงือก ทำไมฤาษีทำอย่างนั้นน่ะ
วางวาง
กวางก็
วาง
เสียงดัง
จักยักษ์ทอง
เรากำลังจะไปให้อาหารปลาครับ
ยักษ์ทอง ให้ไงเนี่ยฟ้า
เบาๆลูก
หนูต้องแบ่งให้เขาแล้วมันเราจะได้ให้เขาเยอะๆหลายๆตัว
ทีละน้อยทีละน้อย ทีละน้อย
เราต้องแบ่งให้เขากินด้วย
โอ้โหปลาตัวใหญ่
เข้า Fishing Park ไหม
นะ
เข้า Fishing Park เนาะ มาเนาะ
ไม่ใช่เป็นลิปาร์ค มันตัวใหญ่ไปอ่ะ
มีใหญ่กว่าไหม
เข้า Fishing Park อะที่เราไปเล่นน้ำอะตัวแบบนี้แหละ
ลิปาร์คที่ไหนอ่ะ
Fishing Park ไง
ลิปาร์ค ที่ไหนอ่ะ
Fishing Park ที่เราไปว่ายน้ำกันอะที่เราไปเล่นน้ำกันอะ
แล้วปลาไม่ขึ้นเหรอลูกแล้วแม่ให้อาหารปลาแล้วปลาไม่ขึ้นมากินเหรอลูก
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยน้ำหมูตัวใหญ่กว่านะ ตัวใหญ่กว่านะแม่
ตัวใหญ่กว่าเหรอ ใช่เหรอ
ใช่ดูดิตัวใหญ่คือปลา นี่คือปลาทอง นี่คือปลาทองนะ เนี่ย ผมเห็นแต่ตัวใหญ่
หนุบหนับหนุบหนับ
พ่อ ปลาตู
อะไรครับปลาอะไรนะครับ
ปลาตู
ปลาดูดไหนอะ
ไอ้ที่ หนวดหนวดอะหนวดหนวด
ปลาดุก
ปลาดุกเขาเรียกปลาสวาย
ดุก
ไม่ใช่
อันนี้ปลานั่นไงปลาดุก
เนี่ยอย่างตัวเนี้ยปลาดุกเนี่ยไอ้ที่โผล่หัวมาเนี่ย
เออเขาบอกเขาเห็นปลาดุกไง
นั่นไงปลาดุกอะปลาดุกอะแม่คะปลาดุก
เออเออเออแม่จ๋าก็เห็นปลาดุก
เห็นมันอยู่หนวดอะ
หนวดหนวดอ่ะ
ปลาดุกติดตัว
เนี่ยว่า
เราไม่เห็น
ดูหัวตัวนี้เนี่ย มันเป็นเลือดคือเลยเนี่ย
งำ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 กีราฟ
อุ้ยแต่ตกใจไปหมดเลย
ต้องกินแล้วกินไหม กิน นะคะมันมีที่ตรงนั้นให้กินด้วย
ครับ หูแต่ว่ามันอันตรายครับลูก
งำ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 
มันคนสงสัย
โอ้
โอ้โหเป็นเรื่องเลย
หนูรู้แล้วตัวนี้ตัวใหญ่ ไม่อยากให้ตัวเล็กไหมแต่ตัว
ตัวเล็กอยู่ไหนครับ
เล็กอยู่ฝั่งนี้นะ
หนูเห็นไหมลูก
ไม่เห็นแต่ตัวใหญ่เลย ก็จะทีนี้
โอ้โห
นี่
โอ้โห
ถ้าเราตกไปมันจะกินเราไหม
ไม่เหลือเธอ
เธอว่ามันกินเราเหรอ
มันก็จะต่อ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 
ดูนะ
มันจะกัดเราไหมอ่ะ
แล้วคงก็จะต่อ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  โอ้โหโอ้โห
มันอยู่โยนไกลไหม
โอ้
อืม
นะ ไอ้ป้อม ปลาบอกแล้วมันคือปลานี่ไง
โห
นี่ไงปลาตุก แม่หนูเห็นปลาตุกแล้วอ่ะ
ลงสักรอบไหมเธอ
นี่ไงปลาตุก
ไม่เอากลัว
ไม่มันบอกแล้วมันคือปลานี่ไง
ปลาอะไรคะ
มัน
ชื่อพ่อจ๋าปลานี้ชื่ออะไร
ไหน
เนี่ย
ปลาสวายครับ
ปลาสวาย
ปลาตัวหนึ่ง
แต่ที่มีหนวดๆปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุก
เขาดูดิปลาดุกมาแล้ว
เขาไม่ให้อาหารเพราะว่าน้ำมันเน่าเขาก็เลยเลือกที่จะให้ขนมปัง แล้วแต่ก่อนเขาก็เอาขนมปังสีๆมาให้ปลากันเต็มเลย
ใกล้ไป
โอ้
เนี่ยมันก็โดนยิงหน้าใส่นะ
ปลาดุกมาแล้วนั่นเห็นไหม
ใช่ครับ
ติมันยังไม่ติเหมือนกันนะ อันมีของเล่นเหรอแม่คะตัวนี้มันมีของ
ไม่อยากกินปลาไหม
หื
เล่นด้วยเหรอ
อาจจะโดนกินบ้างแต่ว่า
ไม่เธอไม่เคยกินหรอกปลาสวายเขาไม่ค่อยนิยมกิน
ตุ้ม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 
ถ้าเลือกได้ก็ไม่กินนะ
เพราะปลาสวายเขาจะมันเยอะเขาจะคาว
ใครอยากเอาไหมคะอยากลองโยนไหม
ต้องเอาไปตากแดด
อยากลองไหม
ค่ะ
แต่
ลองกันหนึ่งอะนะ
แม่จะกินเหรอลูก
ปิ้ว
อืม
พูดที่ป้าเดี๋ยวมาหาไม่จ่าเลย ป้าดู
ปลาดุก
นี่แหละ
เป็นไงมั่ง
ขนม
สนุก
อืม
ไม่เคยมาใช่ไหมตรงเนี้ย
อือฮะ เราทำเป็ดก้อนเป็ดนิ่มๆเลย
มันมีอยู่ที่หนึงแต่มันเลยบ้านเข้าไปตรงนั้นมันจะเป็นวัด ไม่มีหรอกมีแต่ให้อาหารปลาปลานั้นจะเป็น ปลาดุกอย่างเดียวเลย มันจะมีหลายบ่อแต่ก่อนตะเวนให้อาหารกันตอน
แม่ตัวเราที่เราเคยผ่าเมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นเหมือนแบบ คนที่ทำความดีอ่ะเขาก็จะแบบได้ขี่ช้าง ขี่ลิง ขี่ไก่งั้นอ่ะ มันก็ต้องทำความดีนะ แต่ของเราจะขี่แพะ กับขี่งัว
โอ้มูเลยเหรอ
ใช่
คะหนูอยากจะให้ปลาดุกมาก
แล้วอย่างนักขับเป็นเกิดปีเหรอ
ปีจอไง
อ้าว
ไม่ขอดูปลา
ปีจอ ปีอะไร
หมา
ขอดูปลาแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ
หมาเหรอ อ๋อนู่นนู่นนู่น นู่นไอตัวสีแดงๆไง
ปลาคาร์ฟไง
ไหนอะ
อันนั้นไก่ไก่อะไร เดี๋ยวนับก่อน เขานับยังไงวะ ปวดหนู ขานเถาะมะโลงมา
อันนี้คือ ซึ่งหงอคงพระถังซังจัง ดูเจ้าลิง
เคยเห็นมะม่วงแอปเปิลไหม
มะม่วงแอปเปิลคือ
เนี่ยดูต้นเนี้ยเห็นปะ ลักษณะ
อ๋อ มันกินไม่ได้นี่
กินได้แต่มันไม่อร่อย แค่เขาไปหยอดเหรียญลูก
อะไรนี่คืออะไร คืออะไรอ่ะ
ก็เงินเหรียญเหมือนเดิมเลย
อ๋อ
อ่ะมันมีป้าย
นี่ก็จะเป็นดินแดนสวรรค์นะ
เอาวางลูกแชะแชะ
ดินแดนสวรรค์ เมืองสวรรค์ สวนวรรณคดี
เราออกของนรกแล้ว
เราเข้าสวรรค์มานานแล้วนะวะ
แต่ว่ามันร้อน
สมัยพ่อตอนเด็กๆนะพ่อดูทุกวันเลยพ่อต้องปั่นจักรยานกลับบ้านมาดูเปาบุญจิ้น
เมืองสวรรค์ อัควาครับ
แล้วว่าครับบ๊ายบายเลย
เราจบดินแดนนรกสวรรค์เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube น้องอัควาด้วย ครับ สวัสดีครับ กดไลค์ด้วย กดไลค์ไง
กดไลค์
กดแชร์ กดติดตาม
กดติดตามให้อังควายด้วยนะคะ
ครับ